สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ <laughs> พี่น้องรู้จักใบหนาดบ่ ใบหนาดน้ำบ้านเฮาน่ะนะ ไอ้ที่กันผีกันปอบกันกระสืออิหยังน่ะ กันของมนต์ดำอิหยังต่างๆ <laughs> อันนั้นคือความเชื่อของคนบ้านเฮาตั้งแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนั้นคือสรรพคุณที่อีสานบ่เจ้าสิเอามาแนะมานำเกี่ยวกับสมุนไพรว่ามันดีจังซี่อีหลีนะใบหนาดนะครับใบหนาด <laughs> แล้วรู้จักโรคไมเกรนกันแน่บ่ล่ะ <laughs> อาการมันเป็นจังไดฮะครับไอ้นี่คนที่เป็นน่ะสิรู้ดีว่าไมเกรนเป็นอาการจังไดนะ แต่อันนั้นรู้พี่น้องรู้แล้วอีสานบ่เจ้าก็สิเอาสมุนไพรมาให้พี่น้องไปเลยมาแก้ <laughs> การแก้ไมเกรนนี่ก็สิมีหลายวิธีแล้วแต่พื้นที่เนาะว่าสิเอาสมุนไพรตัวใดมาแต่ว่ามื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาแบบง่ายๆง่ายๆเลยแบบบ้านเฮาหาได้นะเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ได้ผลอีหลีนะครับ ด้วย ต้นใบหนาด เบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำเดี๋ยวสิให้ คนเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs>
การปวดไมเกรนนะคะ ด้วยใบหนาดค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นขอเก็บใบหนาดก่อนนะคะ สักประมาณหนึ่งกำมือค่ะ เก็บใบหนาดนะคะ ได้ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ ก็มาทำความสะอาดค่ะ มาล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ มาส่องนี่ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาประมาณสักหนึ่งกำมือนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำประมาณหนึ่งลิตรกับใบหนาดประมาณหนึ่งกำมือนะคะ เอาลงไปในหม้อเลยค่ะ ติดแก๊สเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ พอให้ใบเขานิ่มตัวเขาแตกตัวยาค่ะ ค่ะหลังจากต้มทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ตัวใบหนาดก็จะออกสีประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พร้อมดื่มแล้วนะคะ สีประมาณนี้คือตัวยาเขาแตกตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการรักษาอาการปวดไมเกรนนะคะ
นั่นแหละวิธีเฮ็ดบัดที่นี่เขาบ่มารู้จากวิธีกินนะพี่น้องกินสามครั้ง ต่อมื้อนะคือเช้าเที่ยงแลงหลังอาหารนะครับ นะ สามเทื่อเท่านั้นเอง หนึ่งอาทิตย์ อาการปวดหัวปวดไมเกรนนี่หายครับ นะ หายอีหลีอันนี้ด้วยสมุนไพรบ้านเฮาพื้นๆเลยแหละ แต่ว่าคนบ่ใครรู้ดอกด้วยใบหนาดนี่มีสรรพคุณหลายอย่างนะพี่น้องบ่ว่าสิเกี่ยวกับผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ เอาไปต้มให้เขาอาบให้เขากินเพื่อให้เลือดไหลเวียนดีเพื่อให้ขับ เลือดเสียออกมาจากร่างกายนะอันนี้สำหรับคนที่คลอดลูกใหม่นะครับ หรือว่าเอาไปต้มแล้วก็ ให้คนอาบให้คนคั้นตามตรงตามโตจังซี่ นะอาบนั่นก็สิหายครับนี่คือสรรพคุณของ ใบหนาด <laughs> บ้านเจ้ามีบ่ คันบ่มีไปฮักไปลักอยู่หัวหน้าบ้านคนบ้านข้างๆนั่น <laughs> หลายโพดน้ำบ้านเฮาแต่ว่าในเมืองก็สิ ยากแน่ <laughs> อันนี้เป็นสมุนไพรบ้านเฮาเรื่องไมเกรนเนี่ยหายนะครับหายอันนี้เจ็ดมื้อเท่านั้นแหละขอให้กินมื้อละสามเทื่อติดต่อกันเจ็ดมื้อหายครับไมเกรนไม่ต้องไปคิดยากเลยเรื่องปวดหัวนิดๆน้อยๆเกี่ยวกับไมเกรน <laughs> บ้านเฮาก็มี <laughs> นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมขอดขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้อีสานบ่เจ้าตลอดมานะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ